3-0 หลังจากนั้นเนี่ยถามว่าไทยดีไหมโดยภาพรวมเหมือนกับที่แฟนบอลของเราเนี่ยคอมเมนต์เข้ามาพี่ปูคือฟุตบอลไทยวันนี้จบคมกว่าอัฟกานิสถาน
มีท่านหนึ่งเขาคอมเมนต์บอกว่าคุณ
ครับ
เลดเดนมอนติเขาบอกว่าถ้าเขายิงประตูเป็นตายเลยนะฮะ
ครับ อืมอืม
คุณบลูแมนบอกว่าU19 เราเก็บตัวน้อยไปนิดครับคนเก็บตัวอย่างน้อย3สัปดาห์คุณกรรมนาถบอกถามว่าทรงไม่ดียังไงผมว่าวันนี้เล่นดีนะครับแฟนบอลบางส่วนงอแงกันเยอะเกินไปนี่คุณความเห็นของคุณกรรมนาถนะเก่งแล้วครับหวานเจี๊ยบคุณแป๋ง
อืม ครับ อืม ครับ ครับ อืม
คุณศิกดินว่าท่านถึงชนะแต่เหมือนมันขาดเกิน
อืม
ผมหวังว่าจะมีการเปลี่ยนให้ดีกว่านี้
ครับ
คุณพนมบอกว่า60นาทีเด็กหมดแรงตะคริวกินแล้วทำไมเด็กถึงไม่ฟิตเหมือนเวียดนาม
อ่ะ
นี่คือคำถามรวมมาเลย
ผมมองว่าในช่วงที่ไทยนำ 1-0 2-0 แล้วก็3-0ไทยเล่นได้ดีไหมไทยเล่นได้ดีโอเคในระดับหนึ่งพี่ปูปัญหาของ
ครับ
U19 ช่วงก่อนหน้านี้คือจังหวะจบสกอร์ ที่เราด่าซัลบาดอร์กาเซียกันเละเทะเจ้าผีตุ๊กจะเอาใครต่อใครเนี่ยไป train ในแคมป์ U19
ครับ
ซึ่งถามว่าวันนี้3-0กับเกมระดับเอเชียยกระดับขึ้นมาไหมจากอาเซียนที่ยิงเป็น20ครั้งแต่จบด้วยสกอร์0ของไทยเนี่ย
ฮะ
ผมว่าเขาดีขึ้นอ่ะตรงนี้ก่อน
แก้ไขตรงนี้ได้
ใช่ครับขณะที่หลังจากที่60นาทีผมมานั่งดูหลังจากที่นำ3-0
ครับ
เป็นเกมที่อัฟกานิสถานเล่นได้ดีขณะที่ไทยก็ต้องยอมรับว่าไทยหมด
สภาพร่างกายมีปัญหา
พอสมควรต่างคนต่างหมดถามว่าต่างคนต่างหมดไหมอัฟกานิสถานหมดช้ากว่าไทยนิดหน่อยเอางี้
ครับ
แล้วป้อแป้มากเด็กไทยป้อแป้แล้วจวนเจียนโดยเฉพาะแบ็กซ้ายขวาเนี่ยจวนเจียนที่พอโดนเจาะแล้วเข้ากรอบเขตโทษแต่ย้อนกลับไปอัฟกานิสถานก็คือไทยในชิงแชมป์อาเซียนนั่นแหละ
ครับ
โอ้โหยิงเละเทะยิงมั่วซั่วไปหมดเลย
อ่าฮะ
ประมาณนั้นเลยเหมือนกับที่คอมเมนต์มาบอกว่าถ้าเขายิงเป็นถามว่าใช่ไหมใช่มีโอกาสเลยเขายิงไม่คมขณะที่ไทยพอบางจังหวะที่พอบุกขึ้นไปแล้วเนี่ยจ่ายบอลเสียง่ายไหมจ่ายบอลเสียง่าย
ครับ
เสียง่ายไปนิดนึงขณะที่พอโดนโต้กลับมาแล้วเนี่ยเด็กไทยดันไปถามว่าประสบการณ์น้อยไหมมุมผมว่าไม่สมควรเสียเหลืองหลังจากที่นำ 3-0 แล้ว ไปเตะไปเข้าข้างหลังไปดึงจนเสียใบเหลืองง่ายๆที่ไม่สมควรเสียซึ่งมันก็มาจากกระดูกมาจากประสบการณ์มาจากพละกำลังที่พอเสียบอลง่ายแล้วมันก็รวนไปหมดสติสตังอาจจะไม่อยู่กับเนื้อกับตัวด้วยอะไรเงี้ยแต่ภาพรวมการชัยชนะนั้นนี้เนี่ยผมว่า60นาทีเป็นของไทย
ครับ ครับ
ขณะที่หลังจากนั้นอัฟกานิสถานเล่นเกมได้ดีแต่พอเขาจบไม่คมขณะที่ไทยก็ยังรักษาตัวรอดได้
คุณธนพัฒน์ถามว่านักบอล U19 เนี่ยเขาเล่นฟิตเนสบ้างหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องอธิบายตามที่เราเข้าใจก่อนนะครับว่าในช่วงเวลาของการเก็บตัวฝึกซ้อมของทีมชาติเนี่ย
ครับ ครับ
สมมติว่าสัปดาห์หรือ2สัปดาห์เนี่ยไอการจะมาจับเข้ายิมฟิตเนสเนี่ยมันไม่เห็นผลอย่างที่เราบอกกันแหละ
ครับ ใช่ใช่ใช่ครับ
นะฮะคือจริงๆแล้วร่างกายไม่ต้องถูกสร้างมาจากสโมสรก่อน
ครับ
ต้องมีเกมเล่นในระดับสโมสรหรือในระดับโรงเรียนมามากพอสมควรฟิตพอสมควรเข้ามาสู่ทีมชาติแล้วก็มาปรับในสิ่งที่ขาดหายไปอย่างเช่นบอกว่าก่อนหน้านี้มีปัญหาเรื่องการจบสกอร์ก็มาปรับเรื่องการจบสกอร์
ใช่ครับ ครับ ถูกครับ
พอไปจบสกอร์กันแล้วเนี่ยแล้วจะไปฟิตเนสกันตอนไหนจะไปเอาความฟิตกันอีกทีเมื่อไหร่ยังไงมันก็เป็นเรื่องที่จริงๆมันต้องมี ต้นทุนมาพอสมควรก่อนนะก่อนจะเข้าสู่แคมป์ทีมชาติ
ใช่ใช่พี่
เรื่องฟิตเนสบางคนที่บอกว่าไม่โอ้โหร่างกายไม่ดีเลยเดี๋ยวตะคริวขึ้นเดี๋ยว
อ่า
ถอดเสื้อมาแล้วผอมเก้งก้าง
ครับ
ในทีมชาติมันสร้างตรงนี้ไม่ได้แต่ในทีมชาติสร้างความเข้าใจ
ครับ
สร้าง กลยุทธ์ในการเข้าทำอันนี้ได้
ครับคือเราเคยพูดตั้งแต่ที่ในชิงแชมป์อาเซียนที่เรายิงประตูได้แล้วเราถอดเสื้อพี่ปู
ครับ อืม อืมอืม
แล้วหลายคนก็มองแบบนี้คือในช่วงเวลา10กว่าวันครึ่งเดือนหรือแม้กระทั่งตกเก็บตัว1เดือนพี่ปูถามว่าใส่ฟิตเนสไปได้ไหม
อืม ครับ อืม
มันใส่ได้ไม่มาก
ใช่ใช่
ฟิตเนสมาจากอะไรคุณภาพฝีเท้ามาจากอะไรมันมาจากสโมสรมาจากต้นสังกัด
อืม อ่า
เช่นเดียวกันถามว่าทีมชาติจะใส่อะไรให้นักเตะแน่นอนว่าใส่ความมุ่งมั่น
ความเข้าใจ
ความเข้าใจ
ครับ
แท็กติกระดับสูง
อืม
ที่จะใส่เข้าไปเพื่อให้นักเตะเล่นในระดับเอเชียถ้าหากว่าวันนี้เนี่ยต้องมาเล่นฟิตเนสต้องมาชาร์จความฟิตต้องมาทำความเข้าใจ
อืม อืม ครับ
เดือนหนึ่งก็ไม่พอ
ใช่ใช่ใช่อันนี้ก็เป็นประเด็นอันหนึ่งที่ผมมองว่ามันน่าจะคงจะเกี่ยวข้องกับที่หลายคนบอกว่าเอ๊ะเห็นนักบอลไทยทำไมเป็นตะคริวกันเยอะมากนะครับนั่นเป็นเพราะว่าพวก
ครับ อืม
U19 เนี่ยพออยู่ในสโมสรเนี่ยบางคนไม่ได้ลงเลยไม่มีแมตช์ขาดแมตช์ฟิต
ครับ ใช่ใช่ ถูกครับ
นะครับเพราะว่าก็ยังชั้นไม่ถึงจะเล่นชุดใหญ่นะฮะ
ใช่ครับ
ขณะที่พอเล่นฟุตบอลระดับเยาวชนก็ไม่มีโปรแกรมแข่งบ้างอะไรทำนองนี้นะฮะอันนี้เป็นความเข้าใจของผมนะแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยผมก็ยังมองว่าถ้ามาอยู่ในแคมป์ทีมชาติเวลาอันสั้นเนี่ยมันทำได้ไม่กี่อย่างนะครับที่หลายคนถามว่าความฟิตทำไมไม่มี
อืม ครับ
ทำไมผอมกันอย่างนั้นกล้ามเนื้อไม่มีเลยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะไอ้เรื่องเนี้ยผมว่ามันต้องช่วยกันด้วยต้องสร้างนักเตะเองก็ต้องรักษาความฟิตมามีความฟิตมาสโมสรเองพวกนี้ก็ต้องได้เล่นบ้างนะครับ
ครับ ครับคือในรุ่นอายุ18 19นี่ปู่มันเป็นรุ่นที่เราเคยพูดคุยกันตลอดว่ามันเป็นจุดโหว่ของ
อืม อืม
การก้าวขึ้นสู่สโมสรทีหนึ่งทีสอง
ครับ อืม
หรือแม้กระทั่งการก้าวขยับพ้นจากโรงเรียน
อืมอืม
ถ้าหากว่าได้ลงในสโมสรก็จริงได้ลงในสโมสรบ้าง
อืม
มันเป็นเรื่องดีแต่ส่วนใหญ่ในอายุ18
ครับ
19เนี่ยมันยังไม่สามารถเบียดขึ้นสู่ชุดใหญ่ของสโมสรได้
อืม ครับอืม
นั่นหมายความว่าเกมของพวกเขาเนี่ยจะลดน้อยลง
อืมอืม
ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ต้องยอมรับว่าหนึ่งความฟิตทำไมเห็นเด็กๆเป็นตะคริวบอย
อืม
เพราะบางครั้งเนี่ยเรียกนักเตะที่เป็นตัวสำรองของสโมสรมา
อ่า
เป็นตัวสำรองคนที่2ที่3กัปตันทีมอย่างชนภัทรบัวพันธ์กับลำพูนได้ลงไหม
อ่า อืม อืม
ยังไม่ได้ลงอะไรอย่างเงี้ยพี่ปู่เอาเรายกตัวอย่างให้เห็นชัดเจนใช่ครับ
อ่าวันนี้ก็ทำประตูได้อ่า เรื่องตรงนี้ก็คงต้องไปปรับจูนกันนะครับ
ครับ
ต้องไปดูเวียดนามญี่ปุ่นเกาหลีใต้เขาทำยังไงถึงฟิตได้คุณพนมนะครับ
ครับ
ถ้าไม่ฟิตก็ไม่เรียกติดทีมชาติไงครับคุณทานสปอร์ตแหม มันก็เป็นคำถามอีกนะว่า
ครับ
ระหว่างเอาตัวที่ได้เล่น
อืม
นะกับเอาตัวคือบางคนเนี่ยเก่งแต่พอไปอยู่สโมสรใหญ่ไปอยู่ในทีมในไทยลีกเนี่ยเขาไม่ได้ลงเนี่ย
ครับ ถูก
ก็จะมีคำถามอีกว่าทำไมไม่เอาตัวนั้นตัวนี้อยู่สโมสรใหญ่
ครับ อ่า
ที่เขาไม่ได้ลงเพราะเขาอยู่สโมสรใหญ่
ครับ
มันก็เป็นเขาเรียกว่าคำถามที่โค้ชก็ต้องเป็นผู้ตอบให้ได้ว่าจะเลือกผู้เล่นที่ได้ลงอย่างต่อเนื่องอย่างชนภัทร
อืม
บัวพันธ์เนี่ยนะครับเล่นในไทยลีก
ครับ
จะไม่เอาไปเหรอ
นี่คือกัปตันทีม
นี่คือกัปตันทีมแต่ว่าไม่ได้ลงนะไม่ค่อยได้ลงนะเพราะว่ามันเล่นในไทยลีกมันลีกระดับสูงนะครับกลับไปเอาสมมติว่ามีนักเตะ19ปีเนี่ยในระดับ
อืม ครับ ครับ อ่า ครับ
T3 ลงต่อเนื่องเลยนะฮะ
อืม อืม
เลือกอะไร
ใช่ใช่คือมันเป็นปัญหาที่บางทีเนี่ย ในรุ่น 19 ปีเราเคยเสนอแนะตลอดว่าทำไมซัลวาดอร์กาเซียจะไม่สามารถดึงนักเตะในรุ่น 19 ปีที่ส่วนใหญ่ไม่ได้ลงสนามแล้ว เอาไปเข้าแคมป์ที่พัฒนาสปอร์ตคลับเนี่ย1เดือนได้ไหมเดือนครึ่งได้ไหม3สัปดาห์ได้ไหมซัลวาดอร์บอกอยากเอาไปเหมือนกันแต่ไม่ได้ชนภัทรบัวพันธ์สุดท้ายเขามาตามเข้าแคมป์คนสุดท้ายนะ
ครับ
เกิดอะไรขึ้นเพราะว่าสโมสรเขาจ่ายเงินเดือน มันไม่ใช่ฟีฟ่าเดย์เขาต้องการใช้งานนักเตะปล่อยมาสุดๆก็แค่10วันอะไรประมาณนี้พี่ปูแล้ว
ครับ ครับ
แน่นอนว่า60-70 นาทีนักบอลซ้อม10วัน70นาทีไปเล่นตะวันออกกลางเจออัฟกานิสถานมันก็
ครับ
speed ได้เท่านี้อะไรเงี้ย
ครับคุณจิราพิพัฒน์บอกว่าอยากอยู่สโมสรฟิตน้อยไม่ค่อยได้ลงเล่นได้ลงน้อยฟิตเนสเติมเองใส่เองได้สร้างกล้ามเนื้อเองได้อาหารการกินต้องคุมเองจัดเองได้แต่ทำหรือเปล่ารู้ตัวอยู่แล้วว่าเป็นทีมชาติก็นั่นเป็นคำถามว่านักเตะแต่ละคนจะดูแลตัวเองมาดีขนาดไหนแต่นั่นไม่ได้หมายความว่าเมื่อนักเตะดูแลตัวเองแล้วมันจะทำได้ทุกอย่างอย่างเช่นแมตช์ฟิตเนี่ยการลงเล่นในเกมจริงๆ90นาทีกับการเข้าฟิตเนสคนเดียวก็คนละแบบกันนะครับ
ครับ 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 ใช่ใช่ใช่คือการฝึกซ้อมทั้งอาทิตย์พี่ปูแน่นอนว่าทีมแต่ละทีมสมมติชนภัทรบัวพันธ์กับลำพูน ซ้อมเหมือนกันเลยแต่พอซ้อมเหมือนกันแล้ววันที่ทีมใหญ่ลงสนามตัวเองนั่งสำรองแมตช์ฟิตมันก็หายไปแล้วความมั่นใจของเกมจังหวะของฟุตบอลระบบการหายใจมันก็ขาดหายไปพี่ปูมันก็ไม่เหมือนกันขณะที่ส่วนหนึ่งสมมติว่าน้องๆที่ยังอยู่เด็กๆยังเรียนโรงเรียนอยู่แล้วก็ได้เล่นโรงเรียนหรือได้เล่นทีสามได้เล่นตลอดก็จริงแต่ประสบการณ์ในทีสามฟุตบอลเกรดฟุตบอลคลาสฟุตบอลมันก็สู้ทีหนึ่งทีสองหรือแม้กระทั่งพอขยับไปทีมชาติมันก็แข็งแกร่งกว่า
ครับ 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 อ่าฮะ
มันก็ต้องเลือกเอา
คุณมี PJ Mac Mick ก็บอกว่าอารีมีงบอาหารกับนมให้เด็กไหมแหมมันไม่น่าจะเกี่ยวเท่าไหร่หรอกในเด็กระดับนี้นะฮะก็คงได้กินอิ่มกันทุกคนนั่นแหละ
ครับ ใช่ใช่
นะครับนมก็คงกินกันทุกคนแหละเพียงแต่ว่า
ถูก
เรื่องของการสร้างกล้ามเนื้อการฟิตซ้อมมาอย่างต่อเนื่องยาวนานอันนั้นเป็นเรื่องสำคัญนะครับคุณโอโอบอกว่าเล่นฟิตเนสเองไม่ผ่านหรอกครับไม่มีคนจับ
ครับ
test ก็ใช่นะฮะเบนดิวิตกลับอังกฤษแล้วเหรอครับพี่ปูเป้ไม่เห็นลงให้ไทยลีกท่าเรือสักนัดเลยคุณทำดีทำชั่ว
อืม เขานั่งสำรองหรือเปล่า
คุณตอขอนแก่นว่าทำไมไม่กำหนดอายุนักเตะ18 19 20 21 22 23เล่นลีก3โดยกำหนดจำนวนผู้เล่นตามอายุเช่นอายุ2อายุละ 2-3 คน
ครับ
ก็อันจริงๆผมว่าเงื่อนไขนี้น่าสนใจมากนะ
อืม
เพราะว่าแทนที่เราจะให้โอกาสกับนักเตะต่างชาติซึ่งในที 3เนี่ยถามจริงๆแล้วมีไม่กี่ทีมหรอกที่มีเงินซื้อนักเตะต่างชาติได้ตรงข้ามกันถ้าเราใส่โควต้าของ U23 U21 U22 ไปได้เนี่ยมันจะช่วยพัฒนาวงการฟุตบอลได้อีกเยอะเลย
ครับ ครับ อืม ใช่ครับคือนักเตะ
นะฮะ
U21 U19 U23 เนี่ยส่วนใหญ่เจ้าของเนี่ยก็คือสโมสรใหญ่ๆพี่ปูแต่สโมสรใหญ่ๆจะปล่อยให้ทีม2ที3ยืมตัวไป
ครับ ครับ
ซึ่งพอยืมตัวไปแล้วเนี่ยพอไปถึงทัวร์นาเมนต์แบบนี้เนี่ยไปแข่งเนี่ยเขาขอตัว10วันบางทีบอกเฮ้ยมันต้องเล่นสโมสรอยู่
อืม อ่าอ่า
ขอ 3วันขอ2วันได้ไหมอย่างไปอย่างเงี้ยต้องไปอาทิตย์กว่าไปผูกขาดหายไปเกม2เกม
อืมอืม ครับ อืม
ขณะที่เบนเดวิดที่ถามนั่งสำรองวันนี้
อืม คุณ ANTP บอกว่าบอลไทยเทพครับบินไปแล้วลงเตะเลยนะฮะ ถ้าชอบคอนเทนต์ของเรานะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับใน Facebook และกด Subscribe นะครับรวมถึงกดกระดิ่งด้วยนะครับเวลาที่เรามีคอนเทนต์ดีๆก็จะได้ร่วมติดตามกันสำหรับฟุตบอล108นะครับ